ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ระหว่างที่ผมค้นตู้หนังสือดูนะครับ เพื่อดูว่าวันนี้จะพูดอะไร เจอกับหนังสือเล่มนี้นะครับ Flatland A Romance of Many Dimensions นะครับ โดย Edwin Abbott ถ้าแปลตรงๆเนี่ยชื่อเรื่องเนี่ย Flatland ก็แปลว่าเมืองแบนนะฮะ ก็อาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึง เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน space ที่มีแค่ สอง มิตินะครับขอโทษที่ผมใช้คำภาษาอังกฤษว่า space นะครับ เพราะว่าคำที่ตรงกับคำว่า space ในความหมายนี้ที่สุดก็น่าจะเป็นคำว่าปริภูมิ ซึ่งก็เป็นศัพท์เฉพาะทางคณิตศาสตร์ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะไม่คุ้นกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า space เนี่ย ถ้าเกิดจะแปลอย่างที่คนส่วนมากแปลก็น่าจะแปลว่าอวกาศ ซึ่งความหมายก็ไม่ตรงกับอันนี้นะครับ เพราะว่าอวกาศก็หมายถึงนู่นอะที่อยู่นอกโลกนะ หรือไม่ก็แปลว่าที่ว่างครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะผมว่า และไอ้สิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวเอกในเรื่องเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายดี เพราะว่าได้หลุดออกมาจากระนาบสองมิติของตัวเอง แล้วก็ออกมาดูโลกระนาบสองมิติของตัวเองว่าเป็นยังไง ก็ได้เห็นอะไรแปลกๆมากมาย ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่แต่ในโลกสองมิติ เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดอยู่ในโลกสองมิติแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อย่างเราอยู่ในโลกที่เป็นสามมิติอยู่ใน space ที่เป็นสามมิติที่เห็นตอนนี้เราก็อาจจะจินตนาการโลกสองมิติได้ อาจจะไม่ง่ายแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ก็ลองเอากระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งแล้วกัน แล้วก็วาดรูปทรงต่างๆลงไปนะครับ เป็นสมมติว่าให้เป็นสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ตามวัตถุอะไรก็ตามที่อยู่บนสองมิติ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับ สมมติว่าเรามีรูปนี้นะฮะ ให้เราตัวเราเป็นตัวไอ้ตัวสามเหลี่ยมนี้แล้วกัน และไอ้จุดๆนี้คือตาของเรา ถามว่าเราจะมองเห็นยังไงในโลกสองมิติ ที่เราเห็นในโลกสามมิติเราเรามองเห็นแค่สองมิติ แต่ที่บอกว่าเราเห็นเป็นสามมิตินี้ก็หมายความว่าเรามีตาสองข้าง ซึ่งทำให้สามารถกะระยะได้นะครับ เพราะว่าภาพสองมิติที่เห็นจากตาแต่ละด้านเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ว่าไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตสองมิติเนี่ย สมมติว่าเรามีตาดวงเดียวแล้วกัน สมมติว่าเรามีตาตรงนี้ถูกไหมครับ ก็ถามว่าเราจะมองเห็นยังไงบ้าง ก็ลองดูนะฮะ จะมุมมองของไอ้เจ้าตัวเนี้ย คือในโลกสองมิติเนี่ย มุมมองของมันก็จะอยู่จำกัดอยู่แค่บนระนาบสองมิติ เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าสิ่งที่ไอ้เจ้าตัว เนี่ย ไอ้เจ้าตัวสามเหลี่ยมนี้เห็นเนี่ย ก็จะเป็นแค่เส้นหนึ่งมิติเท่านั้น แล้วก็จะเห็นว่าแต่ละแต่ละแถบจะเป็นสีอะไรก็ตาม จากรูปข้างล่างนี้นะครับ ก็ ไอ้เจ้าตัวสามเหลี่ยมของเราก็น่าจะเห็นประมาณนี้ ก็คือไอ้เส้นนี้นะฮะ ก็คือไอ้ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็จะเห็นเป็นขีดตรงนี้ ส่วนวงกลมกับสี่เหลี่ยมข้างหลังก็จะซ้อนทับกันประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มันจะเห็นได้แค่หนึ่งมิติเท่านั้น แต่ว่าพอมันออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะได้เห็นว่าสรุปแล้วความจริงรูปร่างของมันคืออะไรกันแน่ รูปร่างของแต่ละเพื่อนของมันแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรกันแน่ ก็นี่ก็คือโลกสองมิติครับ สมมุติว่าเราใส่อะไรก็ตามในโลกสามมิติผ่านเข้าไปในระนาบสองมิติเนี่ย สมมติว่าเราเอาปากกานี้ผ่านเข้าไปก็ได้ สมมติเราผ่านเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ ลองคิดดูว่าเจ้าสามเหลี่ยมของเราเนี่ยจะเห็นเป็นยังไง เริ่มมามันก็ต้องเห็นว่าอยู่ก็มีอะไรก็ไม่รู้โผล่มาครับ เป็นสีน้ำเงิน เป็นขีดสีน้ำเงิน เสร็จปุ๊บผ่านไปเรื่อยๆปุ๊บ จนมัน จนมันผ่านทะลุระนาบนี้ไปเสร็จปุ๊บอยู่มันก็หายไป ก็ไอ้เจ้าวัตถุสองมิติก็คงประหลาดใจพอสมควรเลยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เรื่องนี้เป็นนิยายวิทยาศาสตร์จะว่าเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ดีไหมก็ก็ก็อาจจะว่าเป็นนิยายวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับ ก็ลองมาหาลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับ เป็นเล่มบางๆแค่นี้เองไม่ถึงร้อยหน้าด้วยซ้ำ The End หน้า แปดสิบสาม เห็นไหม ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องสั้นๆ แต่ว่าก็ก็กระตุ้นจินตนาการจะเป็นยังไงในโลกสองมิติ หรือที่จริงนะครับก็มีอีกเล่มหนึ่งที่คนเขียนอีกเล่มหนึ่งเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจจาก Flatland ก็คือนี่ Flatland โดย Ian Stewart นะครับ มันแบนกว่าเดิมหรือเปล่าเป็นยังไงผมเองก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันก็ผมเองก็ซื้อมานานแล้วแต่ยังไม่ได้อ่านสักทีวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกับมะนาววันอังคารจอบวันพฤหัสแล้วก็เกมวันเสาร์หน้าแล้วเจอกันครับ